วันนี้สวัสดีครับเย็นวันนี้ก็เป็นวันที่ 12 ตุลาคม 2566 ครับ วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่เหมาะในการที่เราจะพ่นปัจจัย ในการที่จะคุ้มครองใบครับเมื่อเช้านี้เราได้พ่น ให้น้ำหมักทางดินไปแล้วเย็นวันนี้เราจะทำการพ่นเพื่อที่จะคุ้มครองทางใบครับ ที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ก็เป็นน้ำหมักสมุนไพรนะครับ รสชาติไม่ต้องห่วงครับทั้ง กลิ่นรุนแรงทั้งมีรสชาติขมนะครับเมื่อเราพ่นถูกใบแล้วนี่ใบกำลังเป็นเพสลาดอย่างนี้นี่ถือว่าเป็นใบที่ช่วงศัตรูกำลังหอมหวน เมื่อเราพ่นใส่ไปแล้วนี่รสชาติมันก็จะ <laughs> มันจะไม่เป็นที่พึงประสงค์ครับ ในเมื่อรสชาติไม่พึงประสงค์ทั้งขมทั้งเฟื่อนทั้ง เหม็นหืนมันก็จะไม่มาใกล้นะครับพวกบรรดาแมลง โอกาสที่เหมาะที่เราจะทำการพ่นก็คือในช่วงหัวค่ำอย่างนี้แหละครับเพราะว่าโดยธรรมชาติของศัตรูแล้ว เขาจะชอบมากินในตอนกลางคืนนะครับเราก็จะพ่นไว้ตั้งแต่หัวค่ำอย่างนี้แหละครับอย่างน้อยๆก็คืนนี้ ถ้าหากว่าบินมาเจอหรือบินมาตอมมาเจอกับรสชาติอย่างนี้กลิ่นอย่างนี้เขาก็คงจะไปที่อื่น นี่คือหลักการทาง อะไรล่ะ ทางชีวพันธุ์ทางเกษตรอินทรีย์ของเรานะครับเนี่ยใบกำลังเพสลาดที่สวยอย่างนี้แหละครับเป็นใบที่เราจะต้องคุ้มครองให้ได้นะครับถือว่านี่คือใบชุดที่2ของปีนะครับ เราจะคุ้มครองใบชุดนี้ให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะคุ้มครองได้ <laughs> เพราะว่า เราจะทำใบเพื่อเตรียมออกดอกครับ อันนี้นอกจากสมุนไพรที่จะใช้คุ้มครองแล้วเราก็ยังสมุนไพรเหล่านี้ก็ยังมีคุณสมบัตินะครับในการที่จะ บำรุงใบป้องกันทั้งบำรุงทั้งป้องกันนะครับเบ็ดเสร็จรวมอยู่ใน สมุนไพรที่เราใช้นี่ครับ เพราะว่าเส้นทางเกษตรอินทรีย์นั้น อาจจะต้องมีความหลากหลายและมีความสม่ำเสมอ ต่อเนื่องนะครับ ยังไงก็ เอาใจช่วยนะครับขณะนี้หลายพื้นที่ก็น้ำท่วมนะครับแต่ว่าที่จังหวัดบึงกาฬเนี่ยเราได้แดดมาแล้ว2 วัน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพ่นทางใบครับ เป็นการป้องกัน ศัตรู ที่จะมาตอมมากัดกินใบของเราในคืนนี้เราจะพ่นบ่อยๆครับการพ่นน้ำหมักสมุนไพรเนี่ย สามารถพ่นได้ทุกวันเลยนะครับถ้าเราว่าง เราจะเน้นความถี่นะครับ เน้นความถี่เน้นความขยันในการพ่น การพ่นนี่พ่นได้ทั้งกิ่งทั้งใบ ทั้งก้านทั้งต้นนะครับส่วนทางดินเราก็จะเป็นน้ำหมักอีกประเภทหนึ่งนะครับ ในทางใบนี่เราก็ต้องเอาให้ได้ทางดินทางรากเราก็ต้องเอาให้ได้เช่นกันนะครับ เป็นการพ่น ทั้งกำจัดเชื้อราทั้งบำรุงทั้งไล่แมลงมันเบ็ดเสร็จอยู่ในนี่แหละครับ ต้นทุเรียนเหล่านี้ก็อายุได้5 ปีกับ6 ปีนะ เดี๋ยวพ่นไปเรื่อยๆขยันเมื่อไหร่เราก็พ่นเมื่อนั้นครับช่วงนี้ ลมหนาวกำลังจะมานะครับที่จังหวัดบึงกาฬนะครับ โอเคนะครับเราก็พ่นไปเรื่อยๆเท่ากับที่เรามีเวลาว่างนะครับ ชิวๆไปเรื่อยๆ ถ้ายิ่งขยันพ่นมันก็ยิ่งสวยนะครับ รู้มันก็สวยแน่นอนนะครับ <laughs> สำหรับใบทุเรียนเนี่ย ศัตรูมาทำลายเราก็จะใจแป้วนะครับถ้าเราขยันพ่นไว้มันก็ห่างหน่อยครับศัตรู โอเคนะครับนี่คือต้น ที่อายุ 5-6 ปีนะครับหมอนทอง นะครับพ่นใส่ไปเลย ขยันพ่นก็ขยันสวยนะครับ ต้นนี้ก็สูงมากกว่า8 เมตรนะครับปัญหาก็คือเราจะพ่น ไม่ค่อยถึงตรงยอดนะครับเราก็พ่นได้เท่าที่พ่นนะครับ จุดไหนที่เราพ่นถึงเราก็พ่นไปนะครับอย่างต้นนี้ก็เหมือนกันเราพยายามตัดยอดนะครับ ต้นนี้กำลังแตกยอดอ่อนมาอย่างนี้ศัตรูเยอะนะครับเราต้องขยันพ่นนะครับ ศัตรูนี่สำคัญนะครับเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อช่วงกำลังแตกยอดอ่อนออกมาอย่างนี้ต้องขยันพ่นหน่อย ครับ โอเค นะครับ